ฉัน ตายแล้วเหรอ คนที่ตาย ใครกันเหรอ มีชีวิตอยู่ เพื่อต่อสู้ เพื่อเป็นกิจในฐานะอัศวินเหล็ก Glamoth งั้นเหรอ เพื่อองค์ราชินี ทำไม ถึงต้องตาย ทำไม ถึงมีชีวิต กลามอนนะไม่มีอยู่ตั้งนานแล้วแท้ๆฉันฝันถึงแผ่นดินที่ไม่เกรียม ดอกตูมดอกหนึ่งกำเนิดใหม่ผุดขึ้นจากผืนดิน ผลิบานใต้แสงแห่งรุ่งอรุณ แล้วจากนั้น ก็กระซิบกับฉัน หิ่งห้อยเอ๋ย จงถือกำเนิดจากความตาย เพื่อที่จะมีชีวิต